มีปัญญา พระองค์บอกทำยังไงอยากมีปัญญาอยากให้ลูกน้องเราฉลาด เราก็อบรมให้ความรู้ทางโลกเข้าไปมันก็ยังไม่ฉลาดสักที นะ เพราะจิตมันฟุ้งซ่าน เราไม่เคยรู้ว่าไอ้การที่มันจะจำได้เนี่ยนะ มันจะต้องลดความฟุ้งซ่าน นิวรณ์ห้าต้องดับปัญญามันถึงจะเกิดผู้เจ้ารู้จักตรรกะตรงนี้แล้วก็บอกมาว่าปัญญาจะเกิดเพราะว่านิวรณ์ห้าดับ ปัญญาทุกประเภทจะตามมา พอเรารู้เทคนิคอย่างนี้โอ้โหเราสร้างกำลังพลเราสบายเลย อยากให้กำลังพลเราฉลาดใช่ไหมจับนั่งสมาธิ นะรู้ลมหายใจเพื่อให้นิวรณ์ห้าดับ ปัญญามาเองทีนี้สั่งซ้ายซ้ายสั่งขวาขวาไปสั่งให้ทำอะไรวางแผนวางอะไรฉลาดหมดเลย ลูกน้องฉลาดมีลูกน้องฉลาดดีไหมดี นะ มีลูกน้องเป็นโสดาบันดีไหมดี นะ เพราะโสดาบันนี่พุทธเจ้าบอกจะเป็นคนขยันไม่ใช่ขี้เกียจมุมมองต่างกัน นะบางทีเราบอกโอ้คน นะเคร่งศาสนาคำสอนสงสัยจะขี้เกียจ นะจริงๆไม่ใช่ พุทธเจ้าบอกคุณธรรมโสดาบันเลยว่าจะขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่สมควรกระทำ ขณะเดียวกันความเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขาจิตอธิจิตตสิกขาที่ปัญญาสิกขาก็มีอยู่แก่เขา คนนี้ก็จะระมัดระวัง นะ ศีลของตัวเองทำให้ดีนะไม่ขาดทะลุด่างพร้อยอย่างนี้ กลายเป็นงานคนนี้จะดีที่สุด นะ นี่คือเหตุห้าประการของการสมปรารถนา อยากปรารถนาอะไรแล้วได้ไม่ต้องไปวิ่งบนบานศาลกล่าวอะไรสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่ต้อง ไม่ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลก ประพฤติกายวาจาใจของเรา ตามคุณธรรมที่พุทธเจ้าบอก นี่แหละจึงถามว่าเชื่อใคร วันนี้เชื่อใคร นะ อยากจะสอบผ่านเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้ก็ไปบ่นกัน อย่าว่าแต่เดี๋ยวนี้เลยแต่ก่อนอาตมาก็บ่นเหมือนกัน นะ จะสอบ เข้าอะไรนี่ก็เอาสักหน่อย นะดูหนังสือมาแล้วก็ไม่มั่นใจกันพลาดนะ แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ นะ สุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล นะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่างหาก พระองค์บอกว่าคนเราเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมนี่พระศาสดาบัญญัติเลย เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม เป็นพระราชาก็เพราะกรรม นะ เป็นนักบวชก็เพราะกรรม นะเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรม นะ